ครับพี่น้องครับสวัสดีสวีดัสอีกหนึ่งคลิปพี่น้องนะครับมื้อนี้ได้รถเก๋งราคาหลักหมื่นมาเสนอพี่น้องอีกแล้วครับผมนะครับเป็นรถเก๋ง ซูลูน่านะครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับคลิปนี้นะครับได้มาอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆนะครับรถเก๋งซูลูน่าคันนี้เดี๋ยวมาดูภายนอกภายในนะครับพี่น้องครับงามครับพี่น้องคันนี้ราคาหลักหมื่น นะครับ เครื่องแสนเครื่องแสน นะครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้ครับซูลูน่าครับสำหรับท่านที่ต้องการหารถบ้านสภาพ ใช้งาน ได้ปกตินะครับผมนะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับคลิปนี้ยาวไปอ่ะมาครับพี่น้องครับมาเบิ่ง อีกหนึ่งขั้นนะครับรถเก๋งนะครับซูลูน่านะครับนะเดี๋ยวถ้าจารย์เอเพิ่นมาอธิบายสู่พี่น้องฟังว่าขั้นนี้นะครับราคาเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่รถปีใดนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งภายนอกก่อน นะครับ ล้อสวยครับล้อแม็กสวยนะครับสีสวยนะครับ สภาพเยี่ยมเลยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับราคาบ่ถึง บ่ถึงแสนนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นพี่น้อง นะครับเครื่องแสนว่าต่อไป ราคาเครื่องแสนนะครับ นี่ขั้นนี้นะครับสวยๆนะครับพี่น้อง มาเดี๋ยวมาเบิ่งภายนอก พร้อมกันแล้ว นะครับ เบิ่งภายนอกพร้อมกันแล้วนะครับบัดนี้ มาเบิ่งภายในนะครับเดี๋ยวเปิดประตูให้เบิ่งก่อนพี่น้อง นะ นะครับภายในก็สวยหรู นะครับ นี่นะครับภายใน เป็นเบาะเป็นเบาะพรม นะครับเบาะพรม นี่นะครับพี่น้องเบาะพรมนะครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องอีกหนึ่งขั้นนะครับนี่ ฮะมาพอดี <laughs> ฮะทักทายสบายดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับจานดีมาแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกัน
ครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว
นะครับรถ รถเก๋งหน่อยสำหรับท่านที่งบหน่อย
แมน
ราคา ประมาณเครื่องแสนนี่แหละ
เครื่องแสน
อืมเครื่องแสนนิดๆนะครับ สำหรับคันนี้เนาะซูลูน่าเนาะ
โตโยต้าซูลูน่า
โตโยต้าพี่น้องที่ถามหาโตโยต้านะครับลดราคา ครึ่งแสนเท่านั้นเองนะครับ นะเพิ่นตั้งไว้อยู่ประมาณ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้อง
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเอามาหอดเตียนกับต่อร่องกันได้อีกคือเก่า
แม่น
รถคันนี้เกียร์ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เกียร์ธรรมดา นะครับนี่ เปิดขึ้นมาประตูไฟติด นะครับไฟติดเลยนะครับไฟโชว์เลยว่าเปิดประตูนะครับแสดงว่ายังอันนี้อยู่เนาะระบบไฟระบบยังยังโอเคอยู่เลย รถปีใดคือตัวนี้
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
แม่น
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ
นะครับราคาเครื่องเครื่องแสน
แม่นครับ
นะครับหาหาหมื่นนิดๆนะครับพี่น้อง
รถ ตัวนี้เป็นเครื่องพันห้าร้อยซีซี
โอ้
บอกง่ายๆ
เครื่องประหยัดตัวนี้
เครื่องประหยัด
<laughs> รถประหยัดมาอีกแล้วพี่น้องครับ
บอกง่ายๆกับวีออสเริ่มต้นวีออสก็คือรุ่นนี้แหละครับโซโลนา
เอ อก่อนก่อนวีออสเนาะ
แม่น
ว่าง่ายเป็นไอ้วีออสอยู่
ก็เป็นได้วีออสเพราะโซโลนาปุ๊บก็มาเปลี่ยนเป็นโซโลนาวีออสได้บ่ได้
อืม โอ้ แต่
บอกบอกง่ายๆกับตระกูลเดียวกันนั่นแหละ
ตระกูลเดียวกันอันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยน
ตระกูลเดียวกันนั่นเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนชื่อ
อืมโอ้
พอมาเป็นโซโลนากับพอเป็นวีออสกับเปลี่ยนชื่อ
อันนี้ยางอะไรยังเต็มเต็มอยู่ตัวนี้
ใหม่ๆเลย แม็กใหม่
ยางอะไรยังเต็มเต็มอยู่พี่น้องนะครับแม็กใหม่ๆเลย
ๆอะไรก็ได้ อะไรก็ได้แม็กความ
มีแม่แรงให้พร้อม ยางอะไรก็ได้พร้อมแม็กก็ให้พร้อม
แม่นเดิมคือกันขนาดแต่เราก็เก่ากับเดิม
นะครับเดิมเดิม เอ
โอ้น็อตบ่ขยับ
อ เข้าท่าเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
น็อตบ่ขยับเลย
ขนาดรถเก่าเลยนี่ เพิ่นบอกง่ายคือรถบ่เคยต่ำเคยส้นมาพี่น้องนะครับมันก็เลยน็อตเพิ่นบ่ทันในการนี่อยู่ นะครับยังดีอยู่ นะ อันนี้ครับประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับรถคันนี้ก็คือว่าเฮา มันเป็นรถปีสองพันสี่สิบเฮาก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ
ตัวนี้มันที่ดีคือมันได้เครื่องเป็นหัวฉีดแล้ว
เอา บ่เป็นคาบู
บัวเป็นหัวฉีดแล้ว
นั่นเห็นว่าพี่น้องเครื่องหัวฉีดนะครับเด้อ
ครับ
ไม่ใช่คาบูเลเตอร์นะครับเป็นหัวฉีดนะครับ
เครื่อง ครับซี อี เอฟ อี ตัวนี้เครื่อง
อืม
เอฟ อี ตระกูลเอฟ อี นี่สิทน
นี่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 มอง
ครับตระกูลเอฟ อี นี่ทน
มองมันสีดีกว่าก็คือว่ามันเป็นหัวฉีด
นี่แหละ ครับตัวสำคัญเลยประหยัดน้ำมัน
อืม ประหยัดน้ำมันเลยเครื่อง
ประหยัดน้ำมัน
เครื่องพันห้า
พันห้าร้อยซีซี
นะครับนี่ครับสภาพเครื่อง
ระบบหัวฉีด
สำหรับท่านที่ต้องการหารถ ราคาซ้ำแบบ โอ้ยบอกง่ายราคาซ้ำมอเตอร์ไซค์เราไปอืม
มอไซค์ สำเร็จ
อ่าหา
หุ่นไฟหนากระเหลี่ยมมอง
หาราคาซ้ำมอเตอร์ไซค์กันแดดกันฝนกันลมได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการราคาประมาณซ้ำนี่ห้าหมื่นนิดๆนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนว่าโอ้ยดีก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ผลตัวนี่ว่ามอเตอร์ไซค์มันตากแดดตากลมเด้อ
แมนภาษีกระเต็ม
อืมฮะภาษีเต็มด้วย
ภาษี ฮอดปีหน้าพฤศจิกายนหกแปด
ภาษีหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ
พฤศจิกาสมัยปลายปีหมดละ
ปีหน้าพุ่นน่ะโอ้ยปีนี้ว่าท่านฮอดพฤศจิอยู่
ปีหนึ่งเต็มเต็ม ปีนี้อ่าแมน
ตอน นี่วันที่หนึ่งพฤศจิเนี่ยเอา
อืม
เมื่อวันที่หนึ่ง
สิบเก้าพยพฤศจิกายนแน่นอน
พูดน่ะอีกปีหน้า
อีกปีหนึ่ง
อีกปีกูกลัว
เต็มเต็มเลย
นี่นะครับเห็นบ่ภาษีมันก็ต่อให้เรียบร้อย
ใส่เงา
ใส่ไปยาวๆกันเลย
ครับ
ภาษีมันต่อให้พร้อม
ไม่ต้องหรอก
โอ้งามงามงามถือว่าโอเคอยู่เด้
ได้รอบไหม
สำหรับรถราคาสำมอเตอร์ไซค์เนาะ
แม่น
ได้ล้อแม็กพร้อม
กระจกไฟฟ้าครับเลยคันนี้
กระจกไฟฟ้าอีก
แม่น
มีลองสตาร์ทเสียงดูอาจารย์
กระจกไฟฟ้า
ผู้ลางคนเพิ่นถามอยู่เด้รีวิวรถบ่สตาร์ทเสียงให้ฟังเลยเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวอาจารย์ลองสตาร์ทเบิ่ง นะครับนี่ภายในนะครับพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ โอ้เสียงนิ่มๆเลย เครื่องน้อยๆนิ่มๆแข็งๆพี่น้อง เนี่ย
บ่สั้น
บ่มีสั่นบ่มีสะดุดเลย
อย่างกิ๊บ
เดิน
นิ่งดีขนาด
เดินเครื่องนิ่งๆเบาๆเลย เนี่ย พี่น้องว่าลองสตาร์ทให้เบิ่งในเด้อเพิ่นว่า รีวิวนั่นอย่าลืมสตาร์ทรถให้ฟังในเพิ่นว่าก็เลยว่าเอา เอาคลิปนี้ลองสตาร์ทให้ฟังความ เสียงเบาๆเนาะเครื่องเดิมๆ
เครื่องกับว่าสั้น
อืม เครื่องบ่สั่นบ่ค่อนพี่น้องนะครับ
ยึดเลย
นั่นนิ่งๆเลย
อืม
โอ้ บ่ซื้อไปขี่เล่นอยู่ได้เนี่ย ใครก็ขี่มอเตอร์ไซค์หาเทื่อบนตัวนี่ ฝน
รุ่นนี้ข้ามจังหวัดก็สบายสบาย
ข้ามจังหวัดได้แล่นทางไกลได้ว่าต่อไป แล่นทางไกลได้ นี่ อาด เครื่องเบานิ่มดีพี่น้อง นะครับ เครื่องเบานิ่มดี
สตาร์ททีเดียวติดตึม
อ่า เดี๋ยวล่องล่องเหยียบคันเร่งให้ฟังมาดู มันสิเป็นแนวใดเบิ้ลเบิ้ลเออเร่งอยู่นี่ก็ได้นั่นเออ พวกน่ะ ปาดแน่นเปี้ยเลย
บ่มีสะดุด
นี่เห็นว่าแน่นเปี้ยเลยพี่น้องครับ บ่มีตุกตุกตักตัก เนี่ยคันเบิ้งรถพี่น้องอยากฟังเสียงก็คือสตาร์ทให้ฟังเร่งให้เบิ้งพร้อม นะครับ มืออื่นเอาสิไปส่งคันนี้เนาะมืออื่นเนาะ
เพื่อนเดินทาง
ขออนุญาต สองหมื่นนี่ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นสิไปส่งอยู่ไสก็เฮืออยู่หนองหาน
น้องหาน
พระอาจารย์
ตามไปทำบุญทำ
เออต่างไปทำบุญนำ
ส่งเขาเล่าหอดทีเลย
จริงๆแล้วบ่ได้เอาค่าหยัง
ว่า
ไปส่งซื่อๆแมนแมน
เพราะปกติรถราคานี่สิบ่ส่ง พอเขาก็มีค่าใช้จ่าย
ราคาซ้ำนี่ส่งบ่ได้แต่ว่านี่พระอาจารย์เพิ่นว่าไงคือสิไปเฮ็ดบุญนำล่ะ
เฮ็ดบุญนำ
เดี๋ยวสิท้ายคลิปการเดินทางครับพี่น้องสองหมื่นนี่ไปแล้วเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นให้ไปส่งฮอดวัด นะครับอยู่หนองหานเดี๋ยวมื้ออื่นสิพากันไปส่งเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เอาขั้นนี้ก่อนพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่าคือเดิมราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเท่านั้นนะครับมาถึงเต็นท์รถได้อีก นะครับราคามาฮอดเต็นท์เฮาลดให้อีกนะครับพี่น้องเนาะโทรมาเลยครับเบอร์โทรจานเอคือเก่าละครับอยู่ใต้คลิปนั่นแหละพี่น้อง นะครับขอบคุณมากมายครับคลิปนี้ย่ำมือแรงนะครับ ถ้าฟังหวยออกก็เลยลงคลิปสู่พี่น้องเบื้องน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวมือแรงมีไมตีเอกมาอีกขั้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวคำคำนะครับเดี๋ยวมารีวิว ไมตีเอ็กนะครับราคาไม่ถึงแสนเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ โอ้เสียงแน่นดีขนาดพี่น้อง แน่นเปี้ยมาเด้อมาเด้อมาเอารถเก๋งไปใส่ครับราคามอเตอร์ไซค์ จวด